ทำงานให้คนอื่นทำเสร็จง่าย แต่พอทำงานตัวเองไม่เสร็จสักทีปัญหาโลกแตกอีกอันหนึ่งนะฮะโอเคเพื่อนหรือลูกค้าอัปโหลดขึ้น Google Drive ปุ๊บพอดาวน์โหลดมาปุ๊บปุ๊บเริ่ม mix โอเคเริ่มเปิด snare ใหม่คมเพิ่มความคมเข้าไปวันนี้เอาเบสบวมนี่หว่า cut เบสที่เสียงร้องไม่ค่อยมีเนื้อเราเอา boost เข้าไป ไม่นานก็ประกอบร่างเรียบร้อย เพราะเรารู้แค่สิ่งที่เราได้ยินถ้าเป็นงานตัวเองสถานการณ์เดียวกันนะเปิดคลิกมาปุ๊บรู้สึกนะว่ามันบวมไปนิดนึงแต่อันนี้เลือกมาเนี่ยคือมันเป็น library ใหม่สุดของแรปเปอร์คนดังหรือหรือว่ามันต้องบวมเท่านี้เอ้ยทิ้งไว้ก่อนเว้ย snare ปุ๊บไม่คมเฮ้ยแต่ว่า snare อันนี้คือแบบได้มาจาก library อีกอันเขาตั้งใจหรือเปล่าเราเริ่มคิดแบบคนที่รู้เบื้องหลังเปิด track กีตาร์โปร่งขึ้นมาแหลมเชียบมาเลยไม่กล้า EQ แหลมลงหรือไม่กล้าใส่เนื้อเข้าไปเพราะอะไรคือไปยืมกีตาร์ราคา สองแสนสี่หมื่น มาจากเพื่อนใช้ไมค์ตัวใหม่ด้วยทิ้งข่าวอย่างเงี้ยพอคุณทิ้งทางหมักหมมไปเรื่อยสุดท้ายคือไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้มีมุมมองของการที่รู้น้อยๆไงเหมือนตอนในเพลงเมื่อกี้มันจะทำให้การตัดสินใจของเราลำเอียงทำให้ mix มันไม่จบทำมันเป็น เจ็ดแปดร้อย รอบคุณไม่รู้จักตัดสินใจไปทางใหม่ๆที่ควรจะต้องทำทางแก้มีสองทางทางที่หนึ่งคุณทิ้งก่อนอย่ายุ่งกับเพลงนี้เสร็จปุ๊บพอคุณกลับมาให้คุณทำราวกับว่าคุณได้ Data อันนี้มาจาก Google Drive ฟังเสียงแต่ละเสียงเนี่ยด้วย perspective ของคนที่รู้แค่ว่าเสียงนี้มันเป็นไงแหลมไปทุ้มไป compress เยอะไปแล้ว compress ไม่พอโอ้โหปวกเปียกมากโอ้โหแข็งไปมากแล้วก็จัดการมันไปหรือถ้าคุณทำงี้ไม่ได้ซึ่งคนส่วนใหญ่จะทำไม่ได้อันดับสองคือคุณตั้ง deadline ไว้เลยคุณจะ mix ต่อไปอีกกี่เวอร์ชันก็ไม่เป็นไรสมมติคุณมีสามสิบแปดเวอร์ชันก็ไม่เป็นไรพอจบปุ๊บคุณแค่เอาไอ้สามสิบแปดเวอร์ชันนะมากองแล้วคุณเลือกไปเลยแล้วคุณก็ปิดงานแล้วให้คิดเสมอว่าชีวิตเราไม่ได้แขวนอยู่กับเพลงเพลงเดียวจง move on <laughs> ไปทำเพลงต่อไป